สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่สร้อยและพี่เก๋อีกแล้ววันนี้ก็
สี่สิบห้าคาค่ะ
มีรถสวยๆมานำเสนออีกแล้วนะคะ วันนี้
วันนี้เดี๋ยวเราเอาใจ คน
ที่ไม่เป็นเกียร์ธรรมดา
ชอบ อ่า เราเอาใจรถเกียร์ออโต้กระบะเกียร์ออโต้อ่าคันนี้นะคะ
ใช่ คนที่ขับเกียร์ธรรมดาไม่เป็นแต่อยากขับรถกระบะ เราก็มีมานำเสนอแล้วนะคะ เป็นโตโยต้า
ใช่ค่ะ แล้วก็ราคานี่โอ้โหฟังแล้วจะถูกใจมากๆนะคะไม่ต้องไปซื้อป้ายแดง
รีโว่อืม ใช่ค่ะ ใช่
ซื้อรถเรานี่แหละ <laughs> อ่ะลูกค้าลูกค้าแบบไหนซื้อได้
ลูกค้าแบบไหนซื้อได้ก็ของเราก็เน้นย้ำอยู่แล้วว่าซื้อได้ทุกอาชีพนะคะ ขอให้แสดงอาชีพชัดเจนได้ตรวจสอบได้มีเอกสารแนบเนาะไม่ว่าจะเป็นผู้รับเหมาเอ่ยค้าขาย ลูกจ้างประจำลูกจ้างชั่วคราวพอเอ่อแม่บ้านรปภได้หมดเลย
เกษตรกร
ได้
ได้นะคะเกษตรกรก็ได้เหมือนกัน
อ่า อายุหกสิบกว่าก็ยังซื้อได้อยู่
ใช่ค่ะ
เริ่มต้นยี่สิบปีก็ทำเรื่องที่เราได้แล้ว
ใช่ค่ะเพิ่งมีเครดิตได้ไหม
เพิ่งมีเครดิตก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเพิ่งเปิดหรือว่าไม่มีเลยก็ทำเรื่องกับเราได้
อ่ะ ไม่มีเครดิตเลยก็ทำได้นะคะ
ใช่
ใช่ไม่ต้องกังวลเนาะเดี๋ยวเราหาทางออกให้ลูกค้าเสมอเลยนะคะ
ใช่ อ่าไม่ต้องกังวลไม่ต้องคิดเยอะเพราะว่าเราไม่เก็บกระตัง
ใช่เราฟรีทุกสิ่งอย่างเลยฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีเงินจอง
<laughs> ใช่ ใช่
ฟรีเงินดาวได้ด้วยนะคะ
ฟรีได้ด้วยประกันภัยฟรีได้ภาษีพรบก็ฟรี
ค่ะ ออกรถเท่าไหร่คะน้องสร้อย
สี่สิบห้าบาทค่ะลูกค้า
สี่สิบห้าบาทนะคะลองมาดูกันดูว่าเออลูกค้าท่านไหนจะได้เงื่อนไขโปรโมชั่นแบบไหนบ้างไม่ว่าจะ
ค่ะ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านี้หกเดือน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสองเดือนช่วยผ่อนก็ตามดอกเบี้ยพิเศษก็ตามนะคะหรือว่าเงื่อนไขพิเศษพิเศษเราก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะอืมเดี๋ยวเรามาดูรถกัน
อ่า มี ค่ะ จ้ะคันนี้ก็จะเป็น
น้องสร้อย
โตโยต้า รีโว่ นะคะเครื่อง
ค่ะ
สองจุดสี่ จี เป็นตัวท็อปเลยนะคะ ลูกค้าเป็น
เป็นพรีรันเนอร์ค่ะ
พรีรันเนอร์ ตัวยกสูงนะคะ
ใช่ค่ะ
ปีสองพันสิบห้า ราคาขายที่
ใช่ค่ะ
สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท
ไม่ถึง ห้าแสน นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเนาะแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ที่ราคาไม่ถึง
ใช่ ใช่
ห้าแสน โอ้เรามาดูกันเนาะสวยงามค่ะด้วยความที่เขาเป็นรีโวเนาะหรูหราอยู่แล้วนะคะแต่ตามมาเนี่ยเนาะกระจังหน้าเราเป็นโครเมียมนะคะ
ใช่ อ่า ค่ะ ใช่ หรูหรา ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างน้องสร้อย
มีกระจังหน้าโครเมียมนะคะ มีไฟตาที่สวยเงากริบ
ใช่ค่ะ
นะคะ ไฟตาก็เป็นไฟตาแท้นะคะ ลูกค้า พอไฟตาแท้ปุ๊บเนี่ยการันตีว่าไม่มีชนมาอย่างแน่นอน
ใช่เลยค่ะ
อ่า แล้วก็มีไฟตัดหมอกให้แล้วเรียบร้อย
อ่า สวยงาม
สีสันสวยงาม
ประหยัดน้ำมันมากๆดูแลรักษาง่ายมากๆเลยนะคะ
ใช่เพราะว่าเครื่องเครื่อง เครื่องสองพันสี่เนาะประหยัดน้ำมันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวเราตามมาเลยนะคะตากล้อง ล้อแม็กก็ล้อแม็กจากโรงงานดอกยางเหลือเต็มๆเลยนะคะของบิสโตน
เป็น ใช่ ใช่ กระจกก็หุ้มโครเมียมนะคะ มีไฟเลี้ยวตรงกระจกให้ด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นตัวยกสูงก็จะมีบันไดขึ้นลง สะดวกในการขึ้นลงนะคะ
ใช่ค่ะ สำหรับคนตัวเล็กๆอย่างเรา
ใช่ อย่างเรา
<laughs> ไปต่อเลยน้อง
เขินจัง แบบก็หุ้มโครเมียมนะคะตัวนี้
ค่ะ
อ่า สีสันรอบคันสวยงาม คัดเกรดเอทุกๆคันอยู่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ของ สี่สิบห้า คาเนาะ อ่า
มีตกแต่งด้วยสติกเกอร์รีโวโอ้โห ดูดุดันเลยทีเดียวนะคะ
ดูเท่ไปอีก ดูเท่ไปอีกนะคะ
เท่ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ
ใช่
สำหรับคนที่ชอบแบบว่าไม่ล้นจนเกินไป
นี่ตัวนี้มีกล้องถอยหลังให้ด้วย
อ่ะ ตัวนี้นะคะ กล้องถอยหลังมันก็จะอยู่กับมือเปิดตัวนี้นะคะจะไม่เกะกะเหมือนรุ่นเก่าๆแล้วเนาะ
ใช่
ตัวนี้เป็นตัวท็อปด้วยเป็นตัว G แอบเห็น
ใช่เป็นตัว G ด้วยนะคะ เป็นตัวท็อปตัว G แล้วก็อย่างที่บอกอ่ะ เป็นกระบะแล้วเกียร์ออโต้หายากนะคะ ลูกค้า แล้วราคาสี่แสนกว่าเนาะอ่า
ใช่ค่ะ
โอเค
แม็กไลเนอร์ก็ยังเดิมๆนะคะ ตัวนี้นะคะยังเป็นแม็กไลเนอร์ของโตโยต้าอยู่นะคะ
เป็นแม็กของโตโยต้าเลย อ่าภายนอก
ยังไม่ได้มีการบรรทุกแบบว่า ทำให้มันแบบ บอบช้ำแต่อย่างใด
ใช่ ก็เน้นย้ำไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างนะคะ เราก็ดูแลให้ลูกค้าแล้ว
ฝุ่นแดงมีไหมคะ
ฝุ่นแดงไม่มีนะคะ ตัวนี้ก็คือลูกค้าสามารถเข้ามาดูได้เลยทุกจุดของรถเรานะคะ ตรงนี้
อ่าเดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนอกจากดูภายน้อกแล้ว
ได จ้ะ เป็น smart cab เปิดได้นะคะ ตัวนี้
เป็นแคปเปิดได้นะคะ ตัวนี้ Revo Prerunner เครื่อง
อ่า
สองพันสี่ ดีเซลนะคะ
สวยมาก
ภายในมา ด้วยสปอร์ตนะคะ สีดำหุ้มเบาะมาเรียบร้อยนะคะดูแลรักษาง่ายมากๆ
อ่า ใช่
มีกล้องถอยหลังแล้วก็ต้องมีอะไรคะ
พวงมาลัย มีจอ
มีจอด้วย
อ่า พวงมาลัยก็ลูกเล่นเยอะอย่างเช่นเคยนะคะ ของ รีโว่ เนาะ เขาก็จะเน้นย้ำเรื่อง ออปชั่น
ค่ะ ด้วยความที่เขาเป็นตัว
ดีไซน์สวยหรูใช่
G แหละ ตัวท็อป นะคะ เกียร์นี่
เกียร์ออโต
เป็น้นางเอกของเราวันนี้นะคะ คือเกียร์ออโต้เลยทีเดียวนะคะ หลังคาก็สะอาดมากๆ
อ่า ผู้หญิงแม่บ้านนะคะ ไม่ต้องน้อยใจเราจัดมาให้แล้ว
เราจะมาให้แล้ว
กระบะเกียร์ออโต้
เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้กันได้ทุกทุกคนทุกกลุ่ม
ใช่
ทุกคนในบ้านสามารถขับได้นะคะ
เราไม่ต้องรอพ่อบ้านแล้ว เราเกียร์ออโต้เราก็สามารถไปได้เลย
ค่ะ แม่แม่บ้านยุคนี้แกร่งแกร่งแกร่งทุกกรณี
นะคะ ก็เน้นย้ำนะคะลูกค้าอย่าเพิ่งกังวลหรือคิดไปเองเนาะว่าเราจะทำเรื่องได้นั้นหรือเปล่า
เดี๋ยวเรามาดูกัน
เพราะว่าของ สี่สิบห้าคาเนี่ย
คัด
สู้ไม่ถอยอย่างแน่นอน
ใช่ค่ะ คัดรถเกรด A ทุกคันอยู่แล้ว
ใช่ ขอแค่ลูกค้ามีใจเครดิตปกตินะคะแล้วเรามานั่งคุยกันว่าเราจะทำยังไงให้เราได้รถคันนี้ใช้
อืม ค่ะ
หรือถ้าเข้ามาที่เต็นท์แล้วอาจจะดูรีวิวคันนี้แต่ไปถูกใจคันอื่นก็สามารถทำเรื่องกับเราได้เช่นกัน
ใช่ค่ะ เพราะของเราฟรีเงินจองอยู่แล้วนะคะ
ใช่
นี่กันร้อนฝากระโปรงเราก็มีเครื่องยนต์เราสะอาดเอี่ยมเลยนะคะ
สะอาดเอี่ยมเลย
ดูได้เลยว่ามันเดิมแน่ๆอยู่แล้วเนาะ
ใช่
โอ้สวยงามอีกแล้ว
เอาเป็นว่าไม่พูดเยอะ ถ้าลูกค้าสนใจคันนี้จอดอยู่สาขาคลองแปดนะคะ ของเรามีสองสาขาคลองแปดกับคลองเก้า
ค่ะ
ถ้าสาขาคลองแปดตรงข้ามปั๊มปตท ส่วนคลองเก้าอยู่ตรงข้ามกรมการปกครอง ติดถนนใหญ่ลำลูกกาทั้งสองสาขาเลย นะคะ ไม่ว่าจะเข้ามาดูช่วงล่างเอ่ยเช็คเรื่องเกียร์เรื่องห้องเครื่องเรายินดีนะคะ ลูกค้าเพราะเราการันตีเรื่องรถของเราอยู่แล้วเนาะอ่า
ใช่ค่ะเราบอกเรื่องของลูกค้าอีกทีหนึ่งลูกค้าออกได้ทุกจังหวัดไหมคะน้องสร้อย
ออกได้ทุกจังหวัดค่ะ เรามีบริการด้านเจ้าหน้าที่เซ็นนอกสถานที่
ค่ะ
บริการส่งรถลูกค้าถึงที่
ฟรีไหมคะ
ฟรีค่ะลูกค้าเน้นย้ำว่าฟรี
ค่ะ
สี่สิบห้า บาทรับได้จริงถ้าลูกค้าไม่เชื่อลองไปดูในรีวิวเพจของ สี่สิบห้า คาก่อนก็ได้จ้ะ
ใช่ค่ะเรามีรีวิว
รปภออกรถ สี่สิบห้า บาทเราก็ทำมาแล้ว
ใช่ค่ะเป็นรปภถ้าเคสล่าสุดถ้าจำได้เป็น ดี แม็ก Highlander นะคะตัวยกสูงด้วยราคา
ใช่ค่ะ ใช่
สี่แสนกว่าบาทนะคะราคาใกล้เคียงกับตัวนี้เลยนะคะยังออกได้เลยเป็นรปภด้วย
ใช่ ใช่ค่ะยังออกได้เลยเป็นรปภด้วย
ใช่ค่ะ
อกหักจากที่ไหนลองเปิดใจให้ สี่สิบห้า คาดูนะคะว่าเราจะสานฝันให้ลูกค้าได้ไหม
ใช่ค่ะ
เนาะ
ต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลนะคะโทรปรึกษาก่อนนะคะเดี๋ยวเราส่งเจ้าหน้าที่ไปหาถึงที่เลยนะคะยังไงแวะเข้ามาดูกันเนาะ
ใช่ ใช่ อีสานเหนือใต้ออกได้ทุกจังหวัดเน้นย้ำได้ทุกจังหวัดจริงๆค่ะลูกค้าไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายทุกที่เลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
อืม
เน้นว่าฟรีเงินจองนะคะฟรีเงินจองปรึกษาฟรีนะคะแล้วรออะไรอยู่
ใช่ ใช่ค่ะ
จะได้มีรถใช้กันเนาะโอเคได้
ได้ ก็ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเงื่อนไขหรือว่ารายละเอียดตัวรถเนี่ยเรามานั่งคุยกันหรือว่าลูกค้าสนใจทิ้งเบอร์โทรไว้เดี๋ยวเราให้ทีมงานเราติดต่อเข้าไปนะคะ
เดี๋ยวเราก็จะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้เหมือนกัน
ใช่ใช่ก็เดี๋ยวยังไงวันนี้ฝากรีโวไว้สักหนึ่งคันนะคะ เป็นกระบะเกียร์ออโต้ราคาสี่แสนกว่า ค่างวดก็เก้าพันกว่าบาทเท่านั้นเอง
ค่ะ
ก็
สโลแกนเรา
ของสี่สิบห้าคาก็เน้นย้ำค่ะลูกค้านะสโลแกนเดิมเลยมีใจยังไงก็จบ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วพบกัน ค่ะสวัสดีค่ะ